สวัสดีครับท่านผู้ชมอยู่ผม xcrosz อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ครับ วันนี้จริงๆแล้วเนี่ยต้องลงคลิป GTA แต่ว่าคลิป GTA เนี่ยเกิดปัญหายังตัดต่อไม่เสร็จนะครับ ก็เดี๋ยวค่อยลงพรุ่งนี้ละกัน เพราะงั้นวันนี้นะครับผมจะมาทำคลิปเกี่ยวกับการ์ดโปเกมอนดีกว่า เราทำคลิปเปิดซองกันมาเยอะแล้ว แต่ว่าเราก็ยังไม่เคยรู้เลยว่าจริง ๆ แล้วเนี่ยที่ผมเปิดไปทั้งหมดเนี่ยมันมีทั้งหมดกี่ใบกี่กล่องอะไรยังไงนะครับโอเค ผมจะขยายหน้าจอให้ดูคุณเห็นกล่องข้างหลังผมว่า นี่คือกล่องโปเกมอนทั้งหมดที่ผมเปิดมา มูลค่ารวมกันน่าจะ30,000เกือบ40,000ได้แล้วแหละ มันตีไปตกกล่องละ1,400แต่ถ้าเป็นกล่องที่หายากหน่อยอ่ะพวกสีดำๆข้างบนเห็นป่ะ ราคามันจะเริ่มขึ้นบางกล่องก็กล่องละ 3,500 เลย แล้วผมเปิดที 3 กล่อง หรือว่าจะเป็นกล่องสีดำอันขวาล่างอันนั้นก็1,900เหมือนกัน ผมมี 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 10 20 30 40 ประมาณ 40 กว่ากล่องแล้วครับท่านผู้ชมคือผมเปิดไปเยอะมากๆเลยสำหรับกล่องการ์ดโปเกมอน เพราะงั้นวันนี้ผมจะมาเปิดคอลเลกชันการ์ดของผมให้ดูกันว่าผมเปิดซองแล้วได้อะไรบ้าง แต่ก็มีบางตัวนะครับที่ผมไปประมูลมาซึ่งราคาก็ไม่น้อยเลยทีเดียว คือช่วงนี้ผมกำลังบ้าการ์ดโปเกมอนเพราะว่าผมไม่ค่อยได้เล่นเกมบนคอมและแบบว่าอยากเล่นการ์ดเกมอะไรประมาณนี้อีกอย่างผมแบบช่วงนี้ก็ดูแลทีมคิวคอนเฟิร์มนะครับเวลาเล่นเกมก็ไม่ค่อยมี แต่ว่ามีเวลาเล่นการ์ดงงไหมวิธีเล่นผมคงไม่บอกในคลิปนี้ แต่ว่าวันนี้จะมา เปิดการ์ดให้ดูแล้วกัน deck ที่ผมเล่นหลักๆมีอยู่3 deck นะครับเราเริ่มจาก deck แรกก่อนที่เป็น deck ไฮไลท์แล้วก็แพงที่สุด การ์ดกลองนี้นะครับมีมูลค่าประมาณรวมกัน 10,000 บาท ซึ่งเป็น deck ที่แข็งแกร่งมากๆตอนนี้ แล้วก็คนที่เอาไปเล่นเนี่ยเขาก็ได้แชมป์ด้วยนะครับใน list การ์ดนี้ผมก็เคลื่อนเป็นอย่างนี้ ผมไปที่ร้านโปเกมอนใช่ป่ะไปที่ร้าน NS Gallery แล้วก็บอกพี่ผมอยากเริ่มเล่นโปเกมอนครับผมอยากเอา deck ที่เก่งที่สุดที่เขาเล่นตอนนี้เขาบอกว่าแพงนะผมบอกไม่เป็นไรครับผมอยากได้เก่งๆผมยอมจ่ายเปิดจัดออกมาตอนแรกผมคิดว่าแบบเฮ้ย1,000 2,000แหละมั้งแพงของเขาคือแบบประมาณหลัก1,200ปรากฏว่าจัดออกมา10,000ผมก็เลยแบบอ่ะไหนๆก็จะเล่นแล้วเอาวะลงทุนไปเลยก็ได้ deck เทพมาเลยนะครับเอาไปเล่นกับคนอื่นก็ชนะอยู่ deck นี้มีชื่อว่า ADP ซาเชียนครับตัว key หลักของเขาคือ2ตัวนี้เลยท่านผู้ชมใบเนี้ยซาเชียนตกราคาอยู่ประมาณ 700-800 บาทต่อใบนะครับแล้ว deck ผมอ่ะต้องใช้ทั้งหมด3ใบครับท่านผู้ชมถึงจะเก่งนะราคากำลังแพงเลยซึ่งมันเก่งมากๆเดี๋ยวผมจะเอา list การ์ดที่แบบว่าเอาแต่แพงๆออกมาให้ดูแล้วกันในกองนี้นะครับแล้วก็ยังไม่นับรวมแบบพวกการ์ดเทรนเนอร์ทั้งหลายคือผมต้องอธิบายก่อนว่าโปเกมอนเนี่ยเป็นการ์ดเกมที่แบบเอามอนโปเกมอนมาตีกันส่วนในพวกเนี้ยก็จะเป็นแบบเหมือนแบบพวกการ์ดเวทมันเป็นการ์ด support การ์ด item อะไรประมาณนี้ที่แพงๆในกองนี้เอาเฉพาะในกองนี้ก่อนนะก็มี Precious Ball เนี่ยใบเนี้ยตกใบละ120แหละนะครับใบนี้แพงแล้วผมต้องใช้ใน deck 2ใบก็ปาไป240ยังไม่นับรวมแบบพวกเชือกแมรี่หรือ Boss Order ที่ตกใบละ100เลยนะครับเนี่ย Boss Order ตกใบละ100แล้วผมต้องใช้ทั้งหมด3ใบก็คูณไป deck เนี้ยแพงที่ไอ้พวกนี้เว้ยซาเชียนอะตกใบละประมาณ800บาทนะถ้าผมจำไม่ผิดนะครับ3ใบ8 8 8 2 16 8 3 24แค่3ใบเนี้ยราคาก็ 2,400 บาทแล้วครับคือมันเป็นการ์ดเกมที่ราคาค่อนข้างแรงเลยนะแต่ว่าในไทยมันฮิตมากเพราะว่าในอนาคตการ์ดพวกนี้มันจะแพงขึ้นส่วน ADP ตัวนี้ก็ตกใบแล้วถ้าผมจำไม่ผิดก็เต็มที่ก็ 300-400 บาทต่อใบนะครับผมตีใบละ400 บาท 4 2 8 800 และ 2,400 บวก 800 เป็นเท่าไหร่อ่ะ 3,400 บวก 800 ก็ตก 3,200 ป่ะวะไอ้เหี้ยผมตกเลขว่ะประมาณ 3,000 กว่าบาทอะเนี่ยแค่5ใบนี้นะครับดันเดเนะตัวนี้ไม่ได้สวยอะไรเลยแต่เอฟเฟกต์มันดีครับตกใบละ 1,200 บาทถูกสุดที่หาได้คือประมาณ 1,000 หรือ 900 นะครับแพงสุดก็คือตกใบละ 1,200 อ่ะผมซื้อว่าใบละ 1,200 2,400 รวมกับไอ้นี่ใบก็ครึ่งหมื่นแล้วครับโครแบทตกใบละ650 บาทดีนะที่ deck นี้ใช้แค่ใบเดียวส่วนวาตาชิรากะถ้าเกิดว่าเป็นลายธรรมดาเนี่ยน่าจะประมาณ200กว่าบาทไม่น่าเกินนั้นแต่ว่าถ้าเป็นวาตาชิรากะแบบที่ผมมีเนี่ยอันนี้คือผมเปิดได้ผมยังไม่รู้ว่าราคามันเท่าไหร่แต่คิดว่าน่าจะ500ขึ้นแน่นอนแค่ deck เดียวนะครับราคาแล้วรวมกับทั้งกองเนี่ยผมซื้อมาเกือบหมื่นนะครับการ์ดโปเกมอนเป็นอะไรที่น่าสนใจมากๆเลยถ้าเกิดว่าคุณซื้อซองมาเปิดแล้วแบบได้การ์ดแพงๆก็คือถือว่าคุณโชคดีมากจบ deck แรกไป เรามาดู deck ที่2 deck นี้เป็น deck ไฟนะครับเป็น deck ธาตุไฟมีชื่อว่าวิกตินี่วีแล้วก็ลิซาดอนเลซิลัมวิกตินี่วีเนี่ยน่าจะตกตัวละประมาณ150 บาทได้ราคาไม่น่าจะแพงมาก deck นี้ราคาไม่แพงเท่ากับ deck เมื่อกี้ที่เปิดให้ดูนะเพราะว่าพวก Energy ไฟพวกเตาอิฐขนาดยักษ์พวกนี้มันราคาไม่แพงมันตกใบละ50 บาทเองผมว่ามูลค่า deck นี้น่าจะ รวมๆกันน่าจะประมาณ 3,000-4,000 บาทก็น่าจะเล่นได้แล้วนะครับสำหรับ deck นี้เดเดเนะนะครับใบนี้ที่บอกว่าแพงนะ deck นี้ก็ต้องใช้ด้วยจริงๆ deck นี้ต้องใส่2ใบแต่ผมใส่แค่ใบเดียวเพราะว่าผมมีเดเดเนะรวมกัน3ใบไงแล้วก็นี่ deck นี้ก็มีโครแบทด้วย650แล้วนะครับสำหรับ deck นี้ ส่วนการ์ดอื่นๆมันก็ไม่ได้แพงอะไรมากมาย มีใบนี้มีราคาหน่อยใบนี้จะหลักร้อยแต่ว่าโปเกเกียถ้าเกิดว่าเป็นลายธรรมดาแบบนี้ไม่แพงแต่เนี้ยมันเป็นลายแพงคือผมเปิดได้ไงโชคดีแล้วก็มีใบนี้ที่แพงที่สุดใน deck นี้แล้วครับก็คือนี่ครับเลซีลัมลิซาดอนนั่นเองใบนี้ราคาอยู่ที่ 4,000 บาทในอนาคตราคาก็อาจจะขึ้นด้วยเป็นแบบ 5,000 6,000 บาทก็ไม่รู้แหละนี่คือลายธรรมดาถ้าเกิดว่าเป็นลายธรรมดาเลซีลัมอ่ะไอใบเนี้ยตกใบละ400 บาทนะครับคือมันเป็นตัวเดียวกันเอฟเฟกต์เดียวกันนะคุณเพียงแต่ว่าอันเนี้ยมันหายากเพราะว่ามันเขียนว่า SR เห็นไหม Super Rare แต่ถ้าตรงเนี้ยมันจะเขียนว่า Double R เฉยก็คือ Double Rare ธรรมดา นะครับคือคนมันหาเยอะแล้วก็มันออกยากนะครับจำนวนการ์ดในตลาดมันน้อยก็เลยราคาแพงอ่ะ deck นี้ deck ไฟก็จะเป็น deck ไฟนะครับเน้นโจมตีเป็นธาตุไฟเราเวลาเราแพ้ก็คือจะแพ้ธาตุน้ำแต่เวลาเจอธาตุเหล็กก็ชนะและ deck สุดท้ายที่ผมมีครับเป็น deck ธาตุมืดนั่นเองเป็นตัวนี้จะเป็นพระเอกนะครับมุเกนไดนานั่นเองถ้าคนที่ชอบโปเกมอนน่าจะรู้จักตัวนี้ดีซึ่งมุเกนไดนาเนี่ยจะมี2ร่างอันนี้คือร่างแรกพอผ่านไป1 turn เราสามารถวิวัฒนาการได้เป็นมุเกนไดนา VMAX deck ผมใส่มุเกนไดนาตัวเล็ก4ใบตัวใหญ่3ใบนะครับตกคู่ละประมาณ150 บาทนะครับ2ใบอ่ะเวลาเขาขายเป็น2ใบ150 บาทถามว่าทำไมถูกเพราะว่า2ใบนี้มันหาไม่ยาก rate การออกแต่ละกล่องอ่ะมันไม่ได้เยอะ deck เนี้ยมันแพงตรงไหนรู้ป่ะมันแพงเพราะไอ้หมอนี่ครับท่านผู้ชมโครแบทเนี่ยครับจำได้ไหมครับที่ผมบอกว่าโครแบทเนี่ยตกใบละ650เลย deck นี้ต้องใส่ทั้งหมด4ใบถึงจะเก่งครับถ้าเกิดว่าคุณจะเอาแบบ full option เลยคือ deck แต่ละ deck ที่ผมจัดเนี่ยเน้น full ตลอดไม่มีขาดไม่มีเกินคือแบบจะทำ deck อะไรคือเอาให้เก่งไปเลยนะครับนี่ต้องใช้ทั้งหมด4ใบอ่ะท่านผู้ชมแล้วคือใบละ650ก็คูณไปประมาณ 2,600 2,700 นะครับแต่ว่าทีเด็ดของ deck นี้คือใบนี้นั่นเองนี่คือกาล่าไฟเยอร์ที่ผมเคยเปิดไว้ในคลิปก่อนใบนี้ตกใบละ 4,000 บาทนะครับออกยากมากๆนะแล้วก็กล่องที่เปิดได้ใบนี้ใกล้จะหมดแล้วนะครับเป็น SR เห็นไหมก็คือถ้าเกิดว่าเป็นลายธรรมดามันจะเป็นแบบนี้นี่ลายธรรมดาจะเป็นแบบนี้นะครับส่วนอันนี้เป็นลายแบบลายสวยมันก็เลยแพงนะครับถ้าเกิดเป็นใบธรรมดาตกใบละ200แต่ถ้าเป็นลายนี้ 4,000 ผมและนี่ก็คือ deck มุเกนไดนาที่ผมมีนั่นเอง ต่อไปเป็นเรื่องของคอลเลกชันแฟ้มนะครับแน่นอนว่าการเล่นการ์ดเนี่ยมันก็จะต้องมีแฟ้มไว้เก็บสะสมแบบการ์ดแพงๆอะไรอย่างงี้ใช่ปะซึ่งผมก็มีเยอะเลยแหละครับท่านผู้ชมคือการ์ดที่เป็นเศษๆอะการ์ดอะไรที่มันไม่ได้แพงมากมันก็จะอยู่ในกล่องของมันเหมือนเดิมโอเคเรามาเปิดแฟ้มกันดีกว่านี่คือแฟ้มของผมครับท่านผู้ชมเราจะเปิดกันตั้งแต่หน้าแรกดีกว่า แฟ้มสะสมของผมเองคือผมอ่ะชอบสะสมการ์ดเทรนเนอร์ที่เป็นผู้หญิงประเด็นคืออะไรรู้ป่ะผมนึกว่าไออิริมะเนี่ยมันเป็นผู้หญิงแต่จริงๆแล้วอ่ะมันเป็นผู้ชาย แต่ไม่เป็นไรไหนๆก็ซื้อมาแล้วนะครับ ใบไหนแพงบ้างใบนี้น่าจะขายได้ประมาณ 2,000 บาทเลยนะครับการสำรวจของบลูใบนี้ผมเปิดได้ไม่ได้ประมูลมานะครับเป็นใบที่เปิดได้ให้ดูใกล้ๆนะครับใบนี้แพงนะครับเอฟเฟกต์มันดีแล้วก็คนเขาเก็บความน่ารักของน้องบลูด้วยส่วนใบอื่นๆผมก็ประมูลมาอย่างโมมินี่อย่างโมมินี่ผมประมูลมาได้ในราคาประมาณ700 บาทใบนี้ก็400ใบนี้เปิดได้ใบนี้จบที่800 บาทนะครับถ้าผมจำไม่ผิดนะผมก็จำราคาแม่นๆไม่ได้แล้วก็มีพวกคอลเลกชันอื่นๆนะครับอย่างพวกฟรีเซอร์แล้วก็ใบนี้คอนนี่สู้สุดใจใบนี้ในอนาคตจะแพง ผมอะเปิดได้ใบนี้ราคาตอนนี้ก็ตกอยู่ประมาณ1,000 กว่าบาทเลยนะครับคอนนี่สู้สุดใจถูกสุดที่ผมเห็นก็คือประมาณ 700-800 แล้วก็ใบนี้ครับทีเด็ด ลิซาดอนครับ ลิซาดอนใบนี้เนี่ยเอานำมาเล่นไม่ได้แล้วเพราะว่ามันตก type ไปแล้วนักเล่นการ์ดจะรู้ดีว่าตก type ไปว่าอะไรเอาเป็นว่ามันคือมันอัปเดต patch ใหม่มาใบนี้มันเลยเล่นไม่ได้นะครับเพราะว่ามันเป็นเซต A เห็นไหมมันเขียนตรงนี้เป็น A ที่จะเล่นได้ตอนนี้ก็มีตั้งแต่ C ขึ้นไปใบนี้ผมซื้อมาเลยนะครับไม่ได้ประมูลนะซื้อมา 3,500 บาทเพราะว่าผมคิดว่าในอนาคตอ่ะมันจะแพงกว่านี้นะครับเพราะว่าคนเนี่ยชอบลิซาดอนเยอะมากนะครับและอันเนี้ยมันก็มาจากกล่องแรกด้วยนะครับท่านผู้ชมเพราะงั้นผมคิดว่าเป็นไปได้ที่จะแพงในอนาคตก็เลยซื้อเก็บไว้นะครับส่วนใบอื่นๆครับที่มีแพงสุดๆเลยก็ต้องเป็นตัวนี้แล้วล่ะครับลิซาดอน VMAX บอกได้เลยว่าใบนี้เนี่ยสุดติ่งกระดิ่งแมวมากต้องประมูลมาครับใบนี้เนี่ยเขาขายตอนนี้ราคาอยู่ที่ประมาณ 7,000 ถึง 7,500 ผมประมูลมาได้ในราคา 7,100 บาทนะครับลิซาดอน VMAX ใบนี้หายากจริงๆเอาจริงๆว่าแค่ราคากล่องมันอะก็แพงแล้วกล่องมันอะเลิกผลิตไปแล้วกล่องมันราคา 1,400 แต่ถ้าเกิดว่าคุณอยากเปิดหาลิซาดอนตัวนี้เนี่ยคุณต้องซื้อในราคากล่อง 3,500 ขึ้นไปต่อกล่องนะครับซึ่งผมเคยซื้อมาเปิด3กล่องในราคา 3,500 เคยทำคลิปไปแล้วที่เป็นชั่วโมงอะจำได้ปะใน YouTube ไม่เจอครับจนสุดท้ายแบบผมทนไม่ไหวกูไปประมูลมาเลยดีกว่าในอนาคตอาจจะแพงนะครับเก็บไว้อีกสักปี2ปีผมว่าราคาขึ้นแน่นอนนะครับสำหรับลิซาดอน VMAX ตัวนี้สวยมันสวยจริงๆนะครับต่อไปมีใบไหนน่าสนใจอีกบ้างก็จะมี ผมก็จะเก็บไว้เยอะเลยนะครับพวกแบบ ใบฟลอยใบที่เป็น เนี่ยแบบเนี้ยอุแบบนี้เลซิลัมนี่ผมก็ยังมีอีกตัวหนึ่งนะครับอยู่ในกล่องอยู่แล้วแล้วก็มีตรงนี้อีกตัวหนึ่งด้วยนะครับผมแล้วก็มีพวกใบสวยๆไอ้พวกนี้คือผมเปิดได้หมดเลยอันนี้จะเป็นเมตามอนตัวนี้มันจะเป็นแบบเขาเรียกว่าสีพิเศษเป็น SSR นะครับ SSR ตัวนี้แต่ว่าเมตามอนตัวนี้เนี่ยมันเป็นแบบธรรมดามันคือเอฟเฟกต์เดียวกันเลยแต่ว่าแค่คนละสีเฉยๆใบนี้จะหายากกว่าผมก็มีเก็บเยอะครับโคลแบทผมซื้อกล่องมาเปิดอีกเหมือนกันได้โคลแบท3กล่องเลยนะครับตกกล่องละ1ตัวนะครับกล่องหนึ่งมี30ซองกล่องกับซองนี่แยกกันนะโคลแบทผมมีสำรองอีก3ตัวตัวละ650ผมเอาไปขายได้เนี่ยคือผมมีครบหมดแล้วไงทุก deck มีโคแบทอยู่ในครบทุก deck แล้วเพราะงั้นไอ้พวกนี้ที่เหลือก็เอาไปขายได้แล้วก็มีใบไหนที่ราคาดีๆอีกไหมที่เหลือก็เป็นชุดสะสมทั่วไปนะครับไม่ได้มีราคามากอย่างคาร์บิคอนตัวนี้ก็อาจจะพอขายได้ราคาหน่อยอันนี้เป็น ตัวมุกเกนไดนาเหมือนธาตุมืดที่ผมเปิดให้ดูเพียงแต่ว่ามันเป็นการ์ดภาษาอังกฤษนะครับการ์ดภาษาอังกฤษหน้าตาจะเป็นแบบนี้ นี่การ์ดภาษาอังกฤษ หน้าตาประมาณนี้ครับมันไม่ได้มีราคาหรอกใบนี้น่าจะตกประมาณ1,000อ่ะก็มีอยู่นะตกประมาณ1,000นะครับใบนี้ผมเปิดได้ถือว่าโชคดีผมซื้อซองภาษาอังกฤษมาเปิดได้ไงแล้วก็มีลิซาดอนจำได้ไหมอันเมื่อกี้เป็นสีดำแต่นี่เป็นสีแดงใบนี้ตกใบละ400 บาทส่วนใบนี้ก็น่าจะใกล้ๆกัน 200-300 นะครับแต่สีดำแพงสุดคือ 7,000 แล้วก็เซตบาชาโมนะครับบาชาโมเซตนี้เนี่ยใน patch หน้าเนี่ยสิ้นเดือนนี้เนี่ยจะเล่นได้แล้วเพราะเขาจะเก่งคือตอนนี้มันเล่นได้แล้วแหละแต่มันยังเก่งไม่พอของที่มันต้องใช้อ่ะอยู่กับ patch หน้าที่จะมาผมก็เตรียมไว้หมดแล้ว4คู่เลยไม่รู้ว่าต้องใช้กี่คู่แต่ผมเตรียมไว้4คู่2ตัวนี้ตัวเดียวกันแต่ใบนี้มันเป็นใบพิเศษนะครับเขาเรียกว่า SR สีสวยมาก สีสวยจริงๆทำออกมาค่อนข้างสวยเลยบาชาโมราคาไม่รู้ประมาณเท่าไหร่เต็มที่500แหละมั้งแล้วก็เซตนี้สวยนะครับผมจะให้ดูเซตนี้ เซตนี้สวยเลยคือแบบเป็น art พิเศษนะเป็นแบบนี้ใบนี้แพง ใบนี้น่าจะหลักพันได้นะครับพิคาจูกาเลสเนี่ยพาจาโมก็น่าจะมีราคาส่วนที่เหลือก็จะเป็นพวกแบบการ์ดเทรนเนอร์แล้วนะครับก็ไม่ค่อยมีอะไรเท่าไหร่การ์ดเทรนเนอร์พวกนี้ก็เป็นของที่เอาไปใช้เล่นล้วนๆเลย บางใบก็มีราคาบางใบก็ไม่มีราคา นะเนี่ย ผมเก็บไว้เยอะมากนะครับผมเป็นตอนนี้กลายเป็นคนสะสมไปแล้ว มีพิคาจูเซครอมใบนี้ตกใบละ350อันนี้ใบละ250นะครับทำไมผมถึงรู้เหรอมันมีราคาเขียนอยู่ ใบนี้ผมคิดว่าน่าจะแพง ลัฟเฟเซีย นะครับผมไม่รู้ราคาใบนี้เท่าไหร่แต่ว่ามันใช้กับ deck ถ้าเกิดว่าคุณจะเล่นมิวอ่ะ คุณต้องใช้ deck มิวมาเล่นนะครับผม จริงๆผมมีพวกมิวมิวทรีมิวอะไรด้วยนะอยู่อีกกล่องหนึ่งเดี๋ยวเอามาให้ดู ดูแฟมนี้ให้เสร็จก่อนนี่ลัฟเฟเซียเห็นไหมฮะพอผมเบื่อเกมเนี่ยผมก็จะมาหา activity อย่างอื่นเล่น นะครับเล่นพวกโปเกมอนบ้างอะไรบ้างนะครับก็หมดแล้วนะครับสำหรับแฟ้มชุดสุดท้ายครับเดี๋ยวผมเอามาให้ดู อันนี้คือโครง deck ครับโครง deck เนี่ยหมายความว่าการ์ดที่เตรียมไว้แต่ยังทำไม่เสร็จนะครับอันนี้เป็น deck ของมิวนะครับมิวกับมิวทูนะ deck นี้ใน patch หน้าเก่งแน่นอนเซตที่ผมเตรียมไว้เท่ากับว่าตอนนี้ถ้าเกิดว่าผมทำ deck นี้เสร็จอ่ะผมจะมีทั้งหมด4 deck เว้ยท่านผู้ชมความเก่งของมิวเนี่ยมันเก่งมากๆมันบอกว่ามันสามารถใช้ท่าอะไรก็ตามที่โปเกมอนที่อยู่ในสุสานได้เก่งมากๆผมชอบแต่ว่าของยังขาดอยู่นะต้องเตรียมมาเยอะกว่านี้หน่อยอาจจะต้องซื้อเพิ่มถ้าเกิดว่าคือตอนนี้ถามว่าเล่นได้เลยไหมก็เล่นได้แต่ว่าต้องไปเอาของจากธาตุมืดกล่องนี้ออกมาซึ่งผมเวลาผมจะสลับ deck เล่นอ่ะผมไม่อยากเอาการ์ดออกมาเพราะผมชอบลืมเพราะงั้นเดี๋ยวผมจะไปซื้อเพิ่มพวกแบ็กกี้ดักไลมิวทูมิวอะไรพวกเนี้ยเจ๋งเก่งเก่งเลยเซตนี้นะครับเพียงแต่ว่ายังทำไม่เสร็จแล้วก็ใบนี้น่าจะค่อนข้างมีราคาอยู่ผมว่าน่าจะขายได้อย่างน้อยก็500ขึ้นอ่ะเผลอๆหลักพันก็มีนะครับใบนี้ค่อนข้างแพงเลยส่วนกองนี้ก็เป็นกองที่คิดว่าอาจจะได้ใช้ในอนาคตแต่ว่าผมไม่ได้เอาไปใส่แฟ้มนะครับก็จะเป็นการ์ดสำคัญสำคัญทั้งหลายนะผมมีเยอะกว่านี้มีในกล่องเต็มไปหมดเลยแต่ผมเอามาให้ดูไม่หวาดไม่ไหวถ้าเกิดว่าจะดูก็คงแบบเวลาคลิปก็คงเป็นชั่วโมงคือการได้สะสมการ์ดพวกนี้มันก็เป็นงานอดิเรกของผมอย่างหนึ่งนะคือแบบเวลาเครียดจากทีมจากงานหรือแบบทำ YouTube มาอะไรเงี้ย ก็มานั่งเล่นการ์ดพวกนี้ผมว่ามันก็รู้สึกผ่อนคลายจริงๆนะท่านผู้ชม Precious Ball นี่ไงเจอละใบละ120นะครับเหมือนจะต้องอยู่ใน deck นี้นะใส่เข้าไป เหมือนจะต้องใช้เผลอๆใช้3ใบเลยเนี่ยสนุกดีครับผมว่าการ์ดเกมเนี่ยเป็นอะไรที่มันฝึกสมองจริงๆนะทุกคนมันฝึกสมองจริงๆเพราะว่าการที่คุณจะเล่นการ์ดเกมให้เก่งได้เนี่ยคุณจะต้องวางแผนให้รอบคอบรวมถึงเรื่องของดวงในสิ่งที่เราไม่คาดคิดด้วยเนี่ยผมมีเยอะเลยนะครับสะสมไปเยอะเหมือนกันวิกทินี่วีอะไรต่างๆแล้วก็พวกใบสวยๆผมมีหมดอะผมเปิดมาน่าจะเกือบทุกบล็อกแล้วเพียงแต่ว่าบล็อกแรกๆที่ผมไม่ได้เปิดการ์ดพวกนี้มีราคาหมดบาชาโมผมเปิดได้อีกแล้วผมมีบาชาโมอีก3ใบอะคุณทั้งๆที่ในแฟ้มนั้นผมมีอยู่แล้วอีกโอ้โหเพียบอะผมมีบาชาโมเยอะมากผมว่าเอาไปขายดีกว่าน่าจะพอมีราคาอยู่แล้วก็มูเกนดูดิผมเปิดได้มูเกนอีกแล้วนะครับลิซาดอนพวกนี้ขายได้ ขายเป็นคู่ได้นี่ผมมีลิซาดอนอีกตัวหนึ่งเหรอวะเนี่ยโอ้โหนี่ผมมีการ์ดเยอะขนาดนี้เลยเหรอวะและควอซ่า ใบนี้ก็โหดนะครับผมว่าใบนี้น่าจะแบบ100-200นะก็น่าจะขายออกได้นะครับและควอซ่าและนี่ก็คือคอลเลกชันสะสมการ์ดโปเกมอนของผม นะครับก็มันเป็นงานอดิเรกของผมส่วนหนึ่งอะเนาะแบบว่าเก็บการ์ดที่แบบว่ามันจะแพงในอนาคตแล้วก็ตุนไว้ก็ใครที่อยากเล่นโปเกมอนนะสิ้นเดือนนี้เขาจะออกเซตใหม่ลองไปดูแล้วกัน ยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ครับท่านผู้ชมเดี๋ยวมาเจอกันคลิปหน้าขอบคุณทุกคนที่รับชมด้วยนะครับแล้วเจอกันสวัสดีครับผม